นะครับ ซึ่งก็จะเริ่มขึ้นในเดือนหน้านี้แล้ว
ครับ
นะครับ หลังจากที่ปิดฤดูกาลในวันที่ 29 ใช่ไหม
ครับ ใช่
29 ก็จะเป็นวันเกิดของบอสโจด้วย
ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง 29 นี้เราปิดวง ฤดูกาลนี้
ที่นี่เลยที่นี่
ใช่
ที่อาณาจักรสาวน้อยนะฮะแล้วก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของบอสโจ ก็เป็นธรรมเนียมทุกปีแหละ ก็จะปิดในปีนี้
ครับ โอเคครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ เราจะเข้าสู่ช่วงของงานพิธีบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับ ที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ ซึ่งช่วงแรกของการเข้าพิธีจะเริ่มพิธีในวันนี้นะครับ ท่านประธานทั้งสี่ท่านครับ อันประกอบด้วยท่านนายห้างทวีชัย จริยะเอี่ยมอุดมจากท็อปไลน์มิวสิก ท่านประธานบุญมาพันดวง พ่อปอฉลาดน้อยศิลปินแห่งชาติ คุณแม่สุภาพ นามวงศา และก็บอสโจโยมนินทร์งามวงศานะครับ จะได้ขึ้นหลังช้างนะครับสองเชือกด้วยกัน เป็นการเบิกฤกษ์และก็จะเดินเข้ามาในปรำพิธี ที่จะใช้ในการบวงสรวงในลำดับต่อไปครับ ซึ่งท่านผู้ชมที่ติดตามชมอยู่ในการถ่ายทอดสดผ่านทางช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ้านแพงทุกแพลตฟอร์มนะครับ จะได้เห็นภาพบรรยากาศเหล่านี้ตั้งแต่เริ่มนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับประธานทั้งสี่ท่านนะครับ ได้ขึ้นบนหลังช้างแล้วนะครับ ท่านสามารถดูได้นะครับจากการไลฟ์สดของเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ใน Facebook ซึ่งเริ่มถ่ายทอดสดแล้วนะครับท่านก็จะได้เห็นบรรยากาศสดไปพร้อมๆกัน กับคนที่อยู่ภายในงานในพิธีบวงสรวงในครั้งนี้ด้วยนะครับ ขณะนี้ภาพถ่ายทอดสดเป็นภาพมุมสูง โดยใช้โดรนครับ และตอนนี้นะครับ ท่านประธานในพิธีทั้งสี่ท่านได้ขึ้นบนหลังช้างแล้วครับ เพื่อที่จะเดินเข้ามาสู่พิธีในลำดับต่อไปครับ ท่านสามารถที่จะรับชมภาพสดได้ตอนนี้ผ่านทาง live stream ครับ ในเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ ขณะนี้นะครับ ประธานทั้งสี่ท่านนะครับบนหลังช้างกำลังเดินเข้ามาแล้วครับ ช้างเดินเข้ามาแล้วนะฮะเป็นการเบิกฤกษ์ผ่านด้านหน้า องค์พ่อพิฆเนศวร ซึ่ง ท่านนั้นได้ประทับอยู่บริเวณด้านหน้าสำนักงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลังจากนั้นก็จะเดินเข้ามา ตามทางนะครับเข้าสู่ประพิธีต่อไป ฝากท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมการถ่ายทอดสดในครั้งนี้ฝากกดแชร์และรับชมอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อความเป็นมงคลไปพร้อมๆกันกับพวกเราทุกคนที่อยู่ที่ อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามแห่งนี้ครับ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
อันถ่ายรูปเจ้าของนำเด้อไอ้เฮ็ดให้บ่
ถ่ายรูปเจ้าของนำหน่อยติ
เออ
ถ่ายรูปถ่ายรูปจ้าจ้าจ้า
ดีจ้าสวัสดีจ้า ศิลปิน มาหอดมาครบหมดแล้ว
อันสองอัน
ขณะนี้นะครับช้างทั้งสองเชือก ได้เดินเข้ามานะครับสู่
ใครเป็นใครก็ดูเอาครับพี่น้องตอนนี้ช้างมาแล้ว
ประรำพิธีนะครับโดยช้างเชือกแรกนั้น ศิลปินแห่งชาติครับพ่อปอฉลาดน้อย และท่านในห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดม ได้ขึ้นบนหลังช้างนะครับในช้างเชือกที่หนึ่งในขณะนี้ครับ ถึงปั๊บนะครับช้างก็จะนั่งลงนะฮะ แล้วก็ ท่านประธานทั้งสองท่านนะครับก็จะ ลง จากหลังช้าง ส่วนใน เชือกที่สองนะครับ ท่านประธานบุญมาพันดวงครับ
<coughs>
ช้างมาจากสุรินทร์หมดแล้วมั้งจังซี่เนาะ โอ้ งางามแท้วะ
ขณะนี้นะครับ ท่านปอฉลาดน้อยนะครับพ่อปอฉลาดน้อยศิลปินแห่งชาติ และในห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมครับ ท่านเดินทางเข้ามา เป็นประธานนะครับ ในชุดที่หนึ่งก่อนนะครับ และชุดที่สองจะตามมากับช้างเชือกที่สองนะครับ นั่นก็คือท่านประธานบุญมาพันดวงนะครับ ท่านก็จะลงจากช้างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวช้างทั้งสองเชือกนี้นะครับ จะเดินกลับไปรับบอสโจ ยมนินทร์นะครับ และคุณแม่สุภาพนะครับ เป็นชุดที่สองครับ และก็รวมทั้งแขกผู้มีเกียรตินะครับ อีกสองท่านที่จะมาพร้อมกับขบวนที่สองนะครับ ช้างจะเดินกลับไปนะครับ ท่านประธานบุญมาพันดวงครับ เดินทางมาถึงที่นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านผู้ชมกำลังติดตามชมการถ่ายทอดสดครับ พิธีบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ถ่ายทอดสดจากอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ขณะนี้นะครับ ช้างทั้งสองเชือกได้เดินกลับไปสู่ด้านหน้า ของบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เพื่อไปรับคุณแม่สุภาพนาวงศา บอสโจ ยมนินทร์นาวงศา และแขกผู้มีเกียรติอีกสองท่านนะครับ ที่จะเดินทางเข้าสู่ประพิธีบวงสรวง และขอต้อนรับคุณพิกุลพันดวงนะครับ ภริยาของท่านประธานบุญมาพันดวงนะครับ และให้เกียรตินะครับมาร่วมนะครับอยู่ในพิธีบวงสรวงในครั้งนี้ด้วยนะครับ ในขณะนี้นะครับใน
ครับนี่เป็น
ประพิธีนะครับก็มี
บรรยากาศครับ
ศิลปิน
บรรยากาศ
มากมายครับที่
พิธีงานบวงสรวง
เดินทางมาร่วมงานนะครับ
เดี๋ยวฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับผม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักแสดงนำของภาพยนตร์เรื่องนี้
ขอบคุณมากนะครับ